สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว รวมตัวกันอีกแล้วเด็กๆ พอดีแม่มีไผ่อยู่ต้นหนึ่ง ก็เลยเอามาให้เขาค่ะไผ่ที่แม่กิ่งเอาวางไว้หน้าบ้าน ประคบประหงมมาก็เลยรอดมาต้นหนึ่งค่ะ หลังจากที่เป็นไผ่ที่พวกเขากินกันเสร็จแล้ว ก็เลยเอามาให้พวกเขากิน กินไปก่อนนะลูกนะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่กี่วันก็กินกันมาเรื่อยๆค่ะเด็กๆกินไผ่มาเรื่อยๆ ทีนี้มีไผ่ต้นหนึ่งก็เลย เอามาให้พวกเขา เดี๋ยวมันเหี่ยวตายซะก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวต้องเอามาให้ลูกๆกินก่อนเนี่ยค่ะ ลุมกัน รวมตัวกันค่ะเมื่อกี้ให้กินขนมกันไป เมื่อกี้ให้กินขนมเลียกันไปกินไปเยอะแล้วค่ะ แต่ซองนี้เก็บไว้ให้เด็กๆเด็กน้อยเล่นกุมารน้อยเล่น แต่ตอนนี้กุมารน้อยของเราดูนะคะ สนุกซุกซนกันไม่เลิก แบ่งๆกันกินนะลูกของมันมีน้อยนะ ของมันมีน้อยแบ่งๆกันกินคนละนิดคนละหน่อย อ่า คนที่ยังไม่กินก็รอคิวค่ะรอคิวแต่ไม่รู้จะเหลือถึงหรือเปล่า แบ่งกันแบ่งกันคนละเล็กคนละน้อย มี เอฟ ซี บางท่านบอกว่าไม่ค่อยเห็นทองอ้นเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะ <laughs> อยู่ใต้ขาน้องโอ้ยเอาตั้งขึ้นกินดีๆสิลูกฮะ อยู่ใต้ขาน้องค่ะ แล้วทำไมต้องไปมุดใต้ขาเขาอย่างนั้นนะลูกออกมาสิทองอ้นเอ้ย ทองอ้นทองอ้นออกมาลูกออกมา ชอบทำตัวแบบนี้ค่ะเขา ชอบเป็นเบี้ยล่างคนอื่นเขาอยู่ตลอดเวลาสำหรับทองอ้น แล้วก็โดนเขาแกล้งตลอดเวลาค่ะ วันนี้ทองทองอุไรนะคะที่วันก่อนที่มี เอฟ ซี แนะนำแม่กิ่งมาว่าให้ให้นวดนวดต้นโคนโคนหางน้องแม่กิ่งนวดให้ นวดให้แล้วก็ เมื่อวาน เมื่อวานช่วงช่วงเช้าก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าพอแม่กิ่งนวดให้เสร็จพอช่วงบ่ายๆมาก็ไม่เป็นแล้วค่ะ น้องหายแล้วแล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอาการ น่าจะได้ผลตามที่ เอฟ ซี แนะนำมาค่ะ ที่ว่านวดโคนหาง วันนี้น้องไม่มีร้องเลยนะคะ และเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยววันจันทร์นี้แม่กิ่งจะพาเด็กๆไปทำหมันกันค่ะ ก็ จะพาทองอินแล้วก็ทองอุไรทองไพลินไปก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่สายลุงค่อยตามทีหลังเนาะ พาสามคนนี้ไปทำก่อน แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ได้เมตตามานะคะ ก็เดี๋ยว ถึงแม้จะยังไม่พอแต่ว่าก็จะทยอยค่ะทยอยทยอย อันนั้นแม่สายลุง ลูกก็ตามกินแต่นม เออลูกตามดูดนมค่ะ แม่ก็อยากจะเดินเล่นลูกก็อยากจะดูดนม เนี่ยค่ะ ถ้าเวลามีอะไรให้กินก็จะรวมตัวกันแบบนี้ค่ะเด็กๆจะรวมตัวกันอยู่ครบจะเห็นครบ เห็นครบหมดเลยค่ะ เอฟ ซี จำได้ไหมคะว่ามีใครเป็นใครบ้าง เนี่ยค่ะ แต่ละคนแต่ละคน แม่ทองเพิ่ม ยังไงก็เมตตาสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่กิ่งได้นะคะ สินค้าที่แม่กิ่งมีขายค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หรือว่าผ้าถุงหรือว่าผ้าคลุมไหล่หรือว่าสบู่หรือว่าน้ำมันค่ะ สนับสนุนอุดหนุนมาได้ค่ะเพื่อที่ว่าจะได้สมทบเข้าไป พาเด็กๆไปทำหมันค่ะ สินค้าเสื้อผ้าของแม่กิ่งเป็นสินค้ามือหนึ่งหมดเลยนะคะเพราะว่ามี เอฟ ซี บางท่านก็ถามมาว่าเป็นสินค้ามือหนึ่งหรือมือสอง แม่กิ่งจะไม่ขายของมือสองนะคะแม่กิ่งจะขายของมือหนึ่งหมดเลย เสื้อผ้านี่แม่กิ่งจะคัดสรรมาจากกับมือแม่กิ่งเลยค่ะ แล้วก็น้ำมันแล้วก็ใช้ดีค่ะน้ำมันก็ใช้ดีสบู่ก็ใช้ดีค่ะ ยังไงก็ท่านใดที่ยังไม่ได้ลองใช้ก็ลองทดลองใช้ดูได้นะคะ อืมหอมกันลูกหอมกันเสือสองตัวหัวชนกันค่ะ ไม่ถูกกันแต่ช่วงนี้จะเพลาๆลงมา แต่ตอนนี้ก็คือจะขู่กันแต่ว่าเอาหัวชนกันไว้ก่อน อ่ะแยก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 ไปแยกไป ไปทองหยิบกับทองแท้ค่ะ แยกนะลูกนะ ตัวตึงของบ้านนอนหลับ ทองพูน อันนี้ไม่กลัวใครกระโจนอย่างเดียวค่ะกระโจนใส่ แล้วก็ลายต่อไปดูแววแล้วน่าเป็นทองอิน ทองอินก็เริ่มเกเรกับพี่ทองหยิบทองหยอดค่ะ โอ้เละหมดเลยลูกฮะ เละหมดเลย แม่เทนมให้ เละหมดเลยเดี๋ยวต้องกวาดค่ะเดี๋ยวต้องกวาด เดี๋ยวแม่จะไปเอาต้นใหม่มาให้ลูกมันยังมีอีกต้นหนึ่ง เนี่ยค่ะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่กิ่งด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ